Bonjour bonjour กลับมาพบกับมาดามพริสซี่ค่ะ วันนี้กลับมาอยู่ในครัวอันสวยงามของมาดามนะคะ ครัวบ้านๆดิฉันมีผลิตภัณฑ์แนะนำดีไหมข้าววันนี้เป็นข้าว บ้านคุณขาดคนหุงข้าวหรือเปล่าคะ ดูมาดามไปก่อนค่ะ ข้าวนะของเขาชื่อข้าวนาโย เป็นข้าวพันธุ์กข43 ความแตกต่างของพันธุ์กข43 นี่คืออะไร ข้าววิจัยมาเทียบกับพันธุ์อื่นๆ คือข้าวอะน้ำตาลต่ำกว่าพันธุ์อื่นสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะก็น่าจะดีกับผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ข้าวเขาอ่ะกข43เนี่ยเป็นข้าวพันธุ์นุ่ม ไม่ใช่ข้าวพันธุ์แข็ง ฉะนั้นใช้น้ำเหมือนหุงแบบข้าวหอมมะลิได้เลย
แล้วก็
การปลูกของเขาเขาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไงเขาบอกว่าไม่มีมอดเนี่ย มาดามก็เปิดถุงไว้แล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์ อันนี้คือข้าวกล้องเขามีข้าวกล้องแล้วข้าวขาว
เออ
ชื่อข้าวนาโยนะคะ
ประมาณนี้
แล้วก็การเก็บเกี่ยวของเขามาดามได้ยินว่าเขาอ่ะไม่เผาฟางไม่เผาอะไรก็แสดงว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แบบว่าลดการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศประมาณนี้ การหุงข้าวของมาดามนะคะ มาดามมีหม้ออันสวยงามเนี่ยน่ารักไหมหม้อเป็น AI ใช่ไหมคะ Artificial Intelligence ฉะนั้นการหุงเนี่ยก็คงจะง่ายมากๆเลย มาดามใช้ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ข้าวหนึ่งถ้วยเราต้องเอาเต็มนะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมาเห็นไหมบอกแล้วว่าขาดคนหุงข้าวอย่าตามมาดาม ดูสิคะเละเทะไปหมด เนี่ยเอาอีก เอาอีกค่ะอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> ขาดคนหุงข้าวไม่ต้องตามดิฉันค่ะ โอเคนะคะ ข้าวหนึ่งข้าวพันกขอเราเอามาให้ดูนะกข13เมล็ดสั้น ถ้าเมล็ดยาวมันจะเป็น long grain แบบหอมมะลิเนี่ยความแตกต่างมันจะประมาณนี้ไม่ใช่ อันนี้กข43พันนุ่ม หุงแบบหอมมะลิไปล้างนิดนึง ขอล้างสะอาดนิดนึงเขาต้องซาวแบบรู้ดิฉันซาวแบบเดิมๆ เทน้ำออกมาค่ะ ใช่ไหมเวลาหุงข้าวเราก็จะผสมน้ำล้างก่อนหนึ่งน้ำแล้วเราก็ไปเอาน้ำสะอาดใส่เพื่อจะหุงเนาะไม่ยากไม่ยาก มาดามจะผ่านหรือเปล่า คุณคิดว่ามาดามจะผ่านไหมคะ มีคุณสมบัติการเป็นแม่บ้านหรือเปล่าไม่ทราบเนาะแต่ทำอาหารมาหลายคลิปละโอเค ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งเพราะว่าอัตราส่วนของหม้อมันเป็นแบบนี้ เป็นไงเปิดดูดีไหมล่ะหม้อ Tefal โอเคเปิดไฟก่อน เราเลือกไปที่เมนูนะคะ เมนูนี่ไง มันชี้มาที่ rice เห็นไหมการคุณสมบัติของหม้อ Tefal ของฉัน อันนี้ดิฉันซื้อเองนะคะ Tefal ยังไม่ได้เชิญเป็นพรีเซนเตอร์ หวังว่าในอนาคตเราต้องเจอกัน มีเป็นแบบ quick แบบ steam คือตุ๋นใช่ไหม congee โจ๊ก อ่ะ เรากลับมาที่ rice เนี่ย เอาธรรมดาปุ๊บ กดที่เมนู rice ปุ๊บสตาร์ทค่ะ ก็รอไป รอข้าวสุกเนาะขาดคนหุงข้าว อย่าตามมาดามค่ะ ดูมาดามซิว่าวันนี้หุงจะรอดไหม เดี๋ยวเจอกันค่ะ สักครู่หนึ่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เละเทะไปหมด โอเคนะคะ ข้าวได้แล้วนะคะ เห็นไหมไฟเขียวขึ้นแล้วก็000โอเค เรามาเปิดดูลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นไหมว่าฉันจะหุงข้าวผ่านหรือเปล่า เฮ้ย หุงสวยขึ้นมากคุณ ไม่น่าเชื่อดูสิ พอดีเลยอะ หอม
ข้าวเขาดีไหมคะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่วิธีการหุงแต่ว่าข้าวเขาดี
มันก็ด้วยว่าว่าฉันหุงว่าแบบสอบผ่านเนาะ ที่บอกเห็นไหมข้าวขาดคนหุงข้าวหรือเปล่า ติดต่อมาดามได้แล้วทีเนี้ย ติดต่อไปหุง ติดต่อไปเป็นสะใภ้ ล้อเล่น ติดต่อไปหุงก็ได้ค่ะ ช่วยแนะนำให้ได้นะคะ แล้วพบ
หุงด้วยหม้อไฟฟ้านะคะ
AI ไง ฉันเป็นแล้วไง <laughs> AI ยากนะคะ ไม่ใช่ง่าย โอเคนะคะ วันนี้ขอไปชิมข้าว หอมกรุ่นก่อน แล้วเจอกันนะคะ ชิมให้ดูนิดนึงดีกว่าเนาะ ตอนแรกจะขอตัวไปชิมส่วนตัวเนาะ แต่ไม่ได้หรอก มาแล้วก็ต้องชิมนิดนึง ไปผัดเป็นข้าวผัดหรือทำกับข้าวกินเนี่ยน่าจะดีเนาะ หอมอร่อยอะ นุ่มกำลังดีอ่ะ กินกับหมูทอด กินกับกับข้าวของมาดามหลากหลาย อร่อยมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้ายิ่งแคร์ต้องกด subscribe ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับมาดามพริสซี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ข้าวก็ใช้ได้อยู่ เหนียว ทำข้าวต้มก็น่าจะดีนะ